วันนี้ไร่ยอดสักดามีโอกาส ถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปครับ อ่าจากคลิปนี้ก็เป็นคลิป เลี้ยงหมูแบบคอกดินครับ แบบใช้ต้นทุนต่ำ ประหยัดต้นทุน แต่ฤดูฝนมาก็จะเกิดความลำบากนิดนึงครับ การบริหารการจัดการไม่ดี ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ช่วงฤดูฝน จะเป็นโคลนหมูลำบากนะ ข้อเสีย ของการเลี้ยงหมูคอกดินแบบใช้ต้นทุนต่ำ องค์ประกอบหลายๆอย่างครับ ทั้งหลังคาทั้งวัสดุก่อสร้าง ใช้ต้นทุนต่ำครับ แต่ฤดูฝนก็จะเกิดความลำบากนิดนึง ครับ ก็มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิป ครับในส่วนนี้ก็เป็น ในการเลี้ยงหมูแบบ มีต้นทุนนิดนึงครับ ใช้วัสดุก่อสร้างแล้วก็ ใช้ทุนมากหน่อยนิดนึง แต่ฤดูฝนมาไม่มีปัญหาครับ หมูอยู่ได้สบาย คลิปนี้ก็มีโอกาสถ่ายเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปครับ ฤดูฝนมาจะไม่มีปัญหาครับ เรื่องคอกแฉะ แต่ต้นทุนจะสูงนิด สูงกว่าคอกดินครับ ท่านผู้ชมคลิปก็เลือกพิจารณาครับว่าจะ สร้างคอกแบบไหน ปัจจัยหลักๆก็อยู่ที่หนึ่ง ใจรักไหม สอง ต้นทุนมีไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นการเลี้ยงอีกชนิดครับของไร่ยอดสักดา เลี้ยงแบบมีจุดหมายครับ คือเหมือนลูกค้าต้องการ หรือท่านใดขอแบ่งซื้อ เราก็คัดแยกมาเลี้ยงไว้ให้พิเศษ ใช้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน ก็จะมีคนมาซื้อครับ เพื่อง่ายต่อการจับและง่ายต่อการขุน นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเลี้ยงของไร่ยอดสักดาครับ มีโอกาสแชร์ ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆหรือให้ท่านผู้ชมคลิปได้ชมครับ นี่ก็เป็นคัดแยกไว้ในกรงครับ เลี้ยงไม่เกินหนึ่งเดือน ก็มีคนมารับ ซื้อต่อ ครับ คอกนี้ก็เป็นคอกปูน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นปูนหมดเลย ความสะดวกครับ ท่านผู้ชมคลิปก็ชม จะมีคอกดิน คอกหมูหลุม และคอกปูนครับ คลิปนี้เป็นคลิปรวมเกี่ยวกับการสร้างคอก ว่าควรใช้ลักษณะคอกแบบไหน ให้ท่านผู้ติดตามคลิปได้ชมครับ พิจารณาว่าจะสร้างคอกแบบไหน ตามความถนัดเลยครับ